คำทำนายประจำเดือนมิถุนายน 2567 ของเจ้าชะตาที่เกิดราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงาน เดือนนี้รู้สึกเหมือนมีความสุข แต่เอาเข้าจริงๆก็มีเรื่องให้กังวล ให้คิดเยอะ ทำให้คุณพยายามจะหาทางออก หาทางแก้ไข ใช้ความคิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ มีความหวังว่ามันจะดีขึ้นได้ แต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ ต้องรับสภาพ แม้จะรู้สึกผิดหวังเหมือนโดนหักหลัง บางคนมีโอกาสเกิดปัญหาทะเลาะกับคนในที่ทำงาน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ปล่อยวาง รอเวลาเพื่อเริ่มต้นใหม่ค่ะ ด้านการเงิน พอจะมีเงินเข้ามาบ้าง แต่ก็ต้องจ่ายออก มีการโกง หักหลัง เสียเงิน โดยเฉพาะเสียแบบไม่อยากเสีย แต่ก็จำเป็นต้องเสียค่ะ อาจจะมีการใช้เงินซื้อของไม่จำเป็นเยอะ แต่รายได้เท่าเดิม ด้านความรัก อยากมีใครสักคนมาร่วมสร้างชีวิต แต่ก็ดูแล้วยังไม่มี ถ้าเข้ามาคุยพอมีบ้างค่ะ แต่ถึงขนาดเดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์มากกว่าคนคุย ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่เห็น ส่วนคนมีคู่อยู่ในช่วงเริ่มสร้างครอบครัว หรือเพิ่งเริ่มศึกษากัน หลายอย่างเลยยังทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นอย่างที่คุณคิด หรืออยากให้เป็นเท่าไหร่ ไม่เขาก็คุณแอบมีความลับ มีการพยายามทำอะไรลับหลัง จนอาจทำให้ทะเลาะกันได้ ต้องปล่อยวางและใช้ความพยายามปรับตัวเข้าหากันให้ได้มากกว่านี้ค่ะ ด้านสุขภาพ ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ สุขภาพดี ข้อควรระวัง อาจมีการแย่งชิงผลประโยชน์ในสนามแข่งขันจะไม่มีมิตรศัตรู มีแต่คู่แข่ง ทำในสิ่งที่ควรทำค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้คุณไหว้พระปางสมาธิ บูชาพระพรหม พระฤาษี กตัญญูผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณ ทำบุญถวายองค์พระ หรือร่วมสร้างพระ หล่อพระ บริจาคหนังสือสวดมนต์ ผ้าไตรจีวร บวชพระ บวชเณร ส่งเสริมการศึกษาให้เด็กหรือผู้ขาดแคลน ก็จะทำให้เกิดความเมตตา มีผู้สนับสนุน ทำให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอให้เจ้าชะตาเปิดรับพลังดีๆ ปล่อยวางพลังแย่ๆ มีแต่โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทางกำลังใจ คำเตือนสติ ในการดำเนินชีวิต พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ